ขอสวัสดี พี่ๆน้องๆ เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพามาดู ความแตกต่างระหว่างพันธุ์ออสเตรเลียหรือว่าพันธุ์เม็ดยูคาลิปตัสเนาะ กับเนื้อเยื่อ คลิปนี้ผม แปลงนี้ผมเคยเอาลงไว้ละรอบหนึ่งตอนที่ปลูกใหม่ๆ ที่หญ้ายังไม่ได้ขึ้นแบบนี้เนาะ ปลูกใหม่ๆ ถ้าคนได้ดู ท่านไหนได้ดูก็จะพอจำได้อยู่หรอกพอนึกภาพได้ นะสภาพ นะครับ ให้ทุกท่านไปตั้งโจทย์แล้วก็คำถาม แล้วก็การตัดสินใจเอาเองนะครับ อันนี้เป็นพันธุ์เมล็ดนะครับ อารมณ์จะแรงๆหน่อยเด้อทุกท่าน นี่พันธุ์เมล็ด อธิบายไม่ค่อยถูกนะครับอันนี้แล้วแต่ความชอบนะครับต้องบอกไว้ก่อน แล้วแต่ความชอบความพึงพอใจของแต่ละบุคคล แต่ละตัวเกษตรกร ครับ ออสเตรเลียนะครับวันนี้ หรือว่าพันธุ์ โบราณเราผมก็เคยปลูกนะครับ สมัยสามสิบปีที่แล้วผมก็เคยปลูก น้ำหนักเขาจะดี พวกเนี้ย แต่ว่ามันก็จะโตแบบ ไม่สม่ำเสมอ นะครับลำต้นก็ไม่สวยนะครับแต่น้ำหนักดีแล้วก็โตช้านะครับข้อเสียของมัน อันนี้อยู่ที่ความพอใจนะครับผมอยู่ที่ความพอใจต้องบอกไว้ก่อน ให้ทุกท่านไปตัดสินใจเอาเองเนาะ แล้วผมก็จะพาไปเปรียบเทียบกับเนื้อเยื่อ เค เจ็ด นะครับ ลมจะแรงๆเนาะ หญ้าก็จะรกๆหน่อย ไม่รู้ว่าใส่ปุ๋ยไปหรือยัง ผมก็ไม่ไม่รู้นะ ผมก็อธิบายไม่ถูกเลย เอฟ ซี เราดูสภาพแล้วก็ไปตั้งคำถามตั้งโจทย์ในใจเอาเนาะทุกท่าน อันนี้แปลงใหญ่ เค หกสอง ก็ เค เจ็ด รวมๆกัน ครับก็ มาดูความแตกต่าง อันนี้เป็น เค เจ็ด เนื้อเยื่อ นะครับ เอฟ ซี เป็นพันธุ์ที่ผมได้จัดหาให้กับเกษตรกร เนื้อที่ประมาณไร่กว่าๆปลูกไป หนึ่งพัน ต้น ปลูกแบบทีๆนะครับ ห้าสิบเซนหกสิบเซน นะครับปลูกแบบทีๆอันนี้ก็อายุเดือนกว่า ประมาณเดือนครึ่งนะครับ นี้เดือนครึ่งและท่านก็ ไปชั่งน้ำหนักดูระหว่าง ออสเตรเลียกับเนื้อเยื่อเนาะ ว่าเราจะเลือกใช้พันธุ์ไหนสำหรับผู้ที่จะปลูก อันนี้น้องมันไม่ไม่ไม่มาดูดิเกษตรกรไม่มาดู ยูคาอย่างสวยเลยอ่ะขึ้นอย่างดี ไม่มาทำหญ้าเอา ผมก็เลยลองเข้ามาดู นี่ก็ถือว่าใช้ไม่ได้เหมือนกัน ถ้าทำแปลงเกษตรแบบนี้ ไม่ไหว นะครับ มาเปรียบเทียบมาเปรียบเทียบนะครับ เนี่ยยูคาต้องการปุ๋ยมากเลยเนี่ยมันไม่มาดูเกษตรกร เป็นลูกผู้น้องผมนี่แหละ ผมก็มาทำมายกล่องให้ นี่สุดท้ายผมก็ต้องมาทำให้คนเก่าแล้วมั้ง เอฟ ซี ทุกท่าน เราต้องช่วยมันนะครับ ภายในสองสามเดือน จากนี้ไปหาเดือนพฤศจิกาธันวาเนี่ยต้องช่วยมัน ถ้าแบบนี้นี่โอ้หมดตังค์เยอะนี่ทำได้แต่หมดตังค์เยอะ จะลกขนาดไหนก็ทำได้เกษตรกร แต่สำคัญว่ามันจะเสียค่าใช้จ่ายเยอะเนาะ เนี่ยอย่างเงี้ย โอ้ไม่ไหว อ่ะเราก็มาดูเปรียบเทียบเอาดีกว่าอย่าไปดูหญ้านะครับ เนี่ย สวยงาม ต้นเท่ามวนบุหรี่แล้วอ่ะ นะครับ เนี่ยดูต้น อายุเดือนครึ่งประมาณเดือนครึ่งนี่แหละ ถ้าผมจำไม่ผิด ชั่งน้ำหนักเอานะครับ ระหว่าง พันธุ์เก่าแก่เราก็ เนื้อเยื่อเนาะอันไหนที่ พอจะ พาให้ เรามีรายได้ที่ดีขึ้นเนาะ รายได้ที่แน่นอนทุกท่าน เนี่ยพันต้น เอามาทำแบบนี้โอ้แย่เลย อ่ะยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะขอบคุณครับผม